เอาเทคนิคของการลดน้ำหนักง่ายๆมาฝากจากการเริ่มต้นตั้งแต่ยังไม่พร้อมของตัวย่าดาวเองนะคะย่าดาวก็เริ่ม bodyweight ที่บ้าน ไม่ได้ไปออกกำลังกายที่ยิมหรือไม่ได้ไปออกกำลังกายที่สถานที่แต่อย่างใด เลยนะคะวิธีที่ดาวเริ่มต้นนะคะก็จะเป็นวิธีง่ายๆเริ่ม ตั้งแต่การ งดลด อาหารของหวานของมันของทอด เริ่มจากการลดก่อนนะคะ แล้วก็โซเดียมต่างๆเช่นของยำตำ อาหารรสจัดแซ่บๆพวกที่ ส้มตำหรือยำอะไรพวกนี้เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเลย กินอาหารให้ครบสามมื้ออาหารหนักย่อยยากให้เอาไว้มื้อเช้านะคะและวันไหนอยากจะเริ่มออกกำลังกายเราก็มาหา คลิปออกกำลังกายที่เริ่มตั้งแต่การทำง่ายๆขึ้นมาก่อนเลยนะคะเริ่มตั้งแต่การ ขยับตัวเองนะคะถ้าใครที่ชอบที่จะ ออกมาเต้นเราก็ไปเลือกสาย cardio เหมือนอย่างที่ย่าดาวเริ่มต้นจากการ cardio ย่าดาวเริ่มต้นจากการ cardio มาก่อนแล้วค่อยมา bodyweight ในตอนหลังนะคะช่วงนี้ย่าดาวจะเน้น bodyweight แล้ว ก็จะเล่นเป็นแนว bodyweight กึ่งๆกับ cardio เลยนะคะนั่นแหละ ก็จะเป็นวิธีที่มันไม่ได้ยากอะไรมากมายนะคะอย่าพยายามหาวิธีที่มันยากเพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าการทำอะไรที่มันยากนั้นเราก็จะไม่อยากทำ เราจะเบื่อท้อแล้วมันก็จะล้มเหลวแล้วก็ล้มเลิก น้ำหนักย่าดาวเคยไปทะลุเกือบแปดสิบมาแล้วนะคะไม่ใช่เกือบแปดสิบสิแปดสิบมาแล้วทะลุแปดสิบหก เออเกือบจะร้อยแล้วนะคะดีที่ไหวตัวทันนะคะแล้วก็เริ่ม ปฏิวัติตัวเองมาตั้งแต่ตอนนั้นจนลดลงมาเหลือเจ็ดสิบเหลือหกสิบแปด แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยมาประมาณห้าหกปีละหกสิบแปดเจ็ดสิบหกสิบแปดเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดอะไรประมาณนั้นแล้วพอช่วงเนี้ยช่วงหลังๆอ่ะก็เริ่มจะมีอาการหายใจไม่ออกหายใจไม่ทันไม่สบายตัวอะไรประมาณนี้นะปวดเข่าปวดแข้งปวดขาปวดหลังเป็นโรคคนแก่ตามมามันเนื่องมาจากอาการของคนมีน้ำหนักเกินนั่นแหละ นะคะเอาต่อมาก็จะเริ่ม ปฏิวัติตัวเองเป็นครั้งที่สองไม่ใช่ครั้งที่สองจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วพอแล้วนะคะถ้าไม่ลดก็เลิกไปเลยนั่นนะอ่ะมา ไปกันต่อแบบนี้ย่าดาวก็จะเริ่มออกกำลังกาย ออกกำลังกายแล้วก็ลดของหวานของมันของทอดที่เคยกินเยอะๆเราก็จะเริ่มลดให้เหลือน้อยลงนะชานม วันละแก้วก็เหลือ สามวันแก้วจนช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินแล้วนะช่วงนี้ไม่ได้กินแล้วนะคะเออโอ้โหแบบรู้สึกโล่งไปมากเลยนะคะน้ำตาลเป็นตัวร้ายของการลดน้ำหนักเลย นะคะ ออกกำลังกายให้ได้วันละสิบห้าถึงยี่สิบนาทีก็ยังดีนะคะทำให้มันเป็นประจำทุกวัน อาหารทานปกติจะซื้อหรือจะทำเองก็ได้หมดเลยแต่เราก็อย่าใส่น้ำตาลเยอะ นะคะแล้วก็ งดอาหารที่เป็นรสเค็มจัด แล้วก็เน้นไปในเรื่องของการต้ม นึ่ง แล้วก็อะไรนะผัดที่ไม่ใช้น้ำมันอืมแต่เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องคลีนมากนะคะในมื้อหนึ่งในมื้อหนึ่งของวันก็คือตอนมื้อเช้าน่ะเราก็จะมีอาหารที่ เป็นแบบธรรมดาธรรมดาของเราบ้างเนาะอืมแล้วก็ มื้อสองมื้อสาม เราก็ค่อย เครียดกับมัน <laughs> ไม่ถึงกับเครียดนะเออมื้อสองมื้อสามเราก็ค่อยคลีนนิดหนึ่งนะคะเอออาหารเย็นให้ห่างจากเวลานอนประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง นะคะกินเสร็จแล้วก็เดินอย่านั่งอยู่กับที่ตลอดวันนะ ออกกำลังกายเน้น bodyweight เน้น cardio เอาเท่าที่เราถนัดแล้วเราก็สะดวกทำแบบสบายๆให้สุขภาพจิตดีใช้ชีวิตง่ายๆไม่ต้องให้ยุ่งยากนะ เนี่ยย่าดาวที่ออกกำลังกายย่าดาวก็จะออกกำลังกายแบบเรื่อยๆไม่รีบไม่ อะไรนะ มีเวลาค่อยออก ทำแบบในช่วงที่มีเวลา แล้วถ้าเกิดว่า คนที่ กินอาหาร เรื่องอาหารนะเรื่องอาหารก็จะต้องเน้นอาหารที่มีโปรตีน ถ้าสมมุติคนที่ออกกำลังกายเราจะต้องเน้นโปรตีนให้มากนะเพราะว่าการออกกำลังกายเป็นการทำลายเซลล์กล้ามเนื้อต่างๆเมื่อเซลล์กล้ามเนื้อต่างๆถูกทำลายลงเนื้อของเราก็จะ ย้วยย้อยยานห้อยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเติมโปรตีนเข้าไปเพื่อที่ให้โปรตีนเข้าไปสร้างกล้ามเนื้อทดแทนไขมันนะคะ โปรตีนที่ได้จากอาหารก็จะมีไข่ ไก่ เน้นอกไก่ก็จะได้โปรตีนมากนะคะถ้าเป็นอกไก่เราก็จะได้โปรตีนมาก แล้วก็จะมีเนื้อปลา แล้วก็ทูน่า ส่วนในโปรตีนในผักก็จะมีนะโปรตีนในผักก็จะมีพวกถั่ว ถั่วลันเตาถั่วเหลืองนี่ก็มีเยอะแยะเลยนะคะถั่วลิสงก็จะมีโปรตีนมากเช่นกันนะอืมเราก็ต้องไปเลือกดูเอาว่า เราชอบแบบไหน นะคะเลือกให้ถูกจริตของเราบางคนชอบกินโปรตีนจากพืชบางคนชอบกินโปรตีนจากสัตว์ถ้าโปรตีนจากสัตว์นะคะให้ให้ หลีกเลี่ยงเนื้อแดงหรือเนื้อหมูนะกินได้แต่ไม่กินเยอะเพราะว่ามันจากเนื้อหมูเนี่ยมันจะทำให้เรา กลับมาสร้างไขมันอีกครั้งหนึ่งแทนที่จะได้กล้ามเนื้อเราก็จะได้โปรตีนที่เป็นไขมันอีกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ให้เน้นอกไก่แล้วก็ไข่ไข่ต้ม ประมาณนี้ในผลไม้ก็จะมีในอะโวคาโดจะมีโปรตีนมากนะอืม แล้วก็จะมีในหลายๆส่วนโปรตีนในผลไม้เรา มันมีหลายหลายอย่างเลยนะต้องไปหาเอาเนาะเออ ทุกคนเราจะต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่เขาลดน้ำหนักเราถึงจะรู้ว่าอะไรบ้างในอะไรมั่งที่เขามีโปรตีนเยอะเออเราจะต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มเขาเราถึงจะรู้นะคะอ่ะเนี่ยย่าดาวก็ออกกำลังกายไปแบบนี้แหละในแต่ละวันอืมต้องเลือกเวลาที่สะดวกเวลาที่ ไม่ ไม่รบกวนเวลา งานบ้านของเรานั่นเองนะคะ ย่าดาวก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่บอกว่าเป็นแม่บ้านจะออกกำลังกายได้อย่างไรนะย้อนกลับไปดูย่าดาวตั้งแต่ต้นได้เลยนะคะย่าดาวก็เริ่มตั้งแต่ยังไม่ผอมอ้วน ก็ก็ไม่มีเวลาเหมือนกันกับทุกคนนั่นแหละนะคะอ่ะ เราก็แบ่ง เวลา มาหากันบ้าง อย่ามัวนอนขวาง อย่ามัวนอนขวางว่างั้นนะอืมนั่นแหละ ใครที่กำลัง มองหาแรงบันดาลใจ มองหาพลังใจย่าดาวเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่จะ ส่งให้กับทุกคนนะคะ ไม่มีใครพร้อมมาตั้งแต่เกิด แต่ละท่าเนี่ยดูไว้จาก ในคลิป ดูไว้จากในคลิปใน วิดีโอต่างๆแล้วก็จำมาไว้อยู่ในจินตนาการนึกอันไหนออกก็เอาอันนั้นนะไม่มีท่าที่ตายตัวเพราะฉะนั้นเออมันจะไม่มีอะไรที่มันตายตัว นะคะ ตื่นเช้ามาให้กินอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เลี่ยงของมันของทอด นะคะเออเดี๋ยวเราก็ไปศึกษามาเหมือนกันนั่นนะ งดของหวานลดลดของหวาน ไม่ว่าจะเป็นขนมชาเย็นเค้กน้ำอัดลมหรือการปรุงหวานๆให้ให้เริ่มลดลงก่อนลดลงเพราะว่ามันจะทำให้หิวไวเพราะฮอร์โมนอินซูลินเหวี่ยงแล้วเราก็จะทำให้เรากินเยอะกว่าเดิม อย่าลืมเน้นกินโปรตีนให้เพียงพอ ไข่ ไก่เนื้อปลา ทูน่า อย่างเงี้ยทูน่าก็มี โปรตีนนะ ไม่ทานของจุกจิกที่เพิ่มพลังงานและเปล่าประโยชน์ ของจุกจิกที่เพิ่มพลังงานแล้วก็เปล่าประโยชน์มันก็คืออะไรอ่ะ เยลลี่ขนมหวานขนมปัง เออขนมปังเราก็ต้องเลือกขนมปังดีเราก็มีข้าวขาวถ้าข้าวขาวเราก็ต้องงดลดลงลดลงข้าวขาวมันก็เปลี่ยนจากข้าวเป็นน้ำตาล ข้าวขาวเราก็ต้องลดจากกะละมังหนึ่งเหลือสักถ้วยหนึ่งอ่าเริ่มจากเหลือครึ่งกะละมังก่อนอ่าครึ่งกะละมังเสร็จแล้วก็ลดลงมาเหลือถ้วยหนึ่งอืม แค่นั้นเราก็ไม่เรียกว่าเราอดแล้ว แค่เราลดลงเราไม่ได้อดข้าวไปเลยใช่ไหมล่ะ กินข้าวครบสามมื้อเพียงแต่ ย่อขนาดของอาหารให้เล็กลง แล้วก็ที่สำคัญต้องกินผัก ผักนี่กินได้ไม่อั้นเลยนะผักอะได้ทุกชนิดเลยกินได้ไม่อั้น สำหรับใครที่ กลัวจะกินผักไม่ได้หรือยังไงเนี่ย ก็ลองไปซื้อถั่วงอกมาสักครึ่งโล ถั่วงอกครึ่งโลหรือโลนึงก็ได้ แล้วก็เอามาต้ม ต้มนึ่งให้สุกเลยต้มหรือนึ่งก็ได้เอาให้สุกเลยอ่ะ เสร็จแล้วก็เอามาหั่น หั่นซอยเป็นเล็กๆๆๆๆๆแล้วก็ใส่ไปในถ้วยข้าว กินแทนข้าวก็ได้เออ ข้าวครึ่งหนึ่งถั่วงอกครึ่งหนึ่งมันก็จะได้ทั้งผักทั้งข้าว ผักอย่างหนึ่งที่มีคุณค่าทางการเผาผลาญเผาผลาญ ก็จะมีกระเจี๊ยบเขียวเออที่ย่าดาวชอบนะก็จะมีกระเจี๊ยบเขียวเอาคนอื่นจะชอบแบบไหนก็ไม่รู้เลยนะอ่าอันนี้คุยกันสู่กันฟังนะเออย่าดาวกินแบบไหนกินกระเจี๊ยบเขียว แล้วก็กิน อะไรอะผักที่ปลูกไว้นะก็มีผักบุ้ง มี ใบ อะไรนะมะตูมแขก มีผักคอสมี พวกเนี้ยเออกินง่ายๆไม่ต้องยากอ่ะก็ซื้อผักมาตามตลาดสด เหมือนกับที่กินปัจจุบันนั่นแหละเออเรื่องผักเรื่องหญ้าไม่ใช่ยากอะไร เราเปลี่ยนแต่ไอ้เนื้อสัตว์ที่เรากินเปลี่ยนจากหมู เปลี่ยนจากหมู มากินไก่ ไก่เราก็จะเน้นอกไก่อะอกไก่มันจะมีโปรตีนเยอะ